สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ หนึ่ง บาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อั้น จะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคา หนึ่ง บาทที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะครับกับทิชชู่ราคา หนึ่ง บาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ all one นะจ๊ะ และก็เราจะได้นะครับจำนวนแผ่นมาทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ แผ่นแล้วก็มีความหนาแบบ สาม ชั้นนะครับ ตัวนี้นะจ๊ะ Make in พี อาร์ ซี นะครับ หรือ People Republic of China พูดง่ายๆคือตัวนี้ Make in China อะไรจ้ะ มาแกะกันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับทิชชู่หนึ่งบาทตัวนี้ อ่า ออกมานะครับปุ๊บ อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นลายดอกไม้ คือ คือของจีนนะครับ ก็ นะจ๊ะ จะมีความเป็นอะไรอ่ะ พี่อันใช้มาหลายตัวนะครับ ถ้าเกิดใครดูรีวิวพี่อันเนี่ย มันจะมีอยู่สองแบบหลักๆแหละ แบบไอ้ตัวนี้นะครับ แบบที่มันเป็นไอ้เนี่ย แผ่นเป็นลายแล้วก็เป็นแผ่นเรียบ แป๊บหนึ่งไอ้แผ่นเรียบอยู่ไหนวะ อ่ะช่างมันเถอะ แผ่นเรียบไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ซึ่งตัวนี้นะครับ ก็ให้อารมณ์นะครับ เกรดเนี่ย ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกนะ คุณไปร้านอาหารนะครับ ที่เป็นข้าวราดแกงนะครับ ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทนะครับ เขาจะใช้ทิชชู่นะครับ เกรดนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเทียบกับของไทยนะครับ ก็ได้ในราคา สิบ บาทอยู่นะครับ แล้วก็เอามาเช็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบลายตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ไหมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เช็ดหน้าเช็ดปากอะไรได้นะ พอเรากินข้าวเสร็จแล้วก็มาเช็ดปากนะครับ ก็เป็นเกรดมาตรฐานอย่างนั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะจ๊ะ ใช้ได้นะครับ เทียบกับของไทยก็ทั่วๆไปก็ราคา สิบ บาทได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้จากกับของราคา หนึ่ง บาทนะครับ ก็คือช่วง flash sale นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับอ่าใครสนใจเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ แล้วก็ซื้อให้ทันนะครับ กับช่วงโปรโมชั่นราคา หนึ่ง บาทด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ของราคา หนึ่ง บาทมันอยู่แป๊บๆนะครับ แล้วมันก็ไปนะจ๊ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ เอามาเช็ดหน้า เอ้ยเช็ดปากได้นะครับ เช็ดมือเช็ดปากอะไรเงี้ยได้ ถือว่าได้อยู่ อ่ะ อย่างนี้ได้อยู่ โอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไว้อย่างนี้นะจ๊ะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วกลับมาเจอกันในคลิปหน้าจ้ะ